สำหรับชั้นหนึ่งของร้าน Rome Furniture นะคะ เราก็ได้มีการตกแต่งออกแบบให้แบบเป็นสัดส่วนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโซนโซฟานะคะแบบนี้นะคะ หรือว่าจะเป็นโซนโต๊ะอาหารที่เข้ามา mix กันนะคะ ได้อย่างลงตัวนะคะ ก็จะมีทั้งโต๊ะกลมนะคะ หรือว่าจะเป็นโต๊ะเหลี่ยมรุ่นนี้เลยนะคะหรือจะเป็นโซฟาเซ็ตตัวรุ่นชีล่านี้เลยก็ได้นะคะ เพราะว่าตัวนี้มีความสวยและเป็นเอกลักษณ์ของเขาเลยของรุ่นชีล่านี้นะคะ แล้วก็มีตกแต่งตู้ shelf นะคะ เป็นตู้วางไวน์หรือว่าวางพวกแบบวิสกี้ก็ได้นะคะ ตรงนี้สวยงามเช่นเดียวกันค่ะ แล้วก็ด้านหลังนะคะก็จะเป็นโต๊ะอาหารขนาดเล็กนะคะ สามารถจุได้ถึง 6 ที่นั่งนะคะ หรือจะเป็นตัวโซฟานะคะ โซฟา New Hestia นะคะ มีความ soft และนุ่มที่มีการปรับมาแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นความ soft ของตัวเบาะแล้วก็ตัวนี้ก็สามารถปรับพนักพิงได้นะคะ แล้วก็มีความ modern จ๋ามากๆเลย แต่ก็ยังมีความแบบกิมมิคเล็กๆน้อยๆที่ยังคงเป็นโรมอยู่นะคะ ตรงนี้ สามารถเรียนเชิญเข้ามาที่หน้าร้านได้ทุกวันเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นวันหยุดนะคะตะเลิกนะคะ หรือว่าเสาร์อาทิตย์นะคะ สามารถมาได้เลยนะคะ walk in มาได้เลยนะคะ ร้านเปิดตั้งแต่ 10 นาฬิกานะคะ จนถึง 19 นาฬิกานะคะ คุณลูกค้าสามารถ walk in หรือว่านัดหมายเข้ามาได้ทุกวันเลยนะคะ